สวัสดีครับ
พร้อมเนาะ
พร้อมครับ
เอาจำเมื่อกี้ร้องเพลงจีนครั้งแรก
จริงครั้งแรกใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหน
แบบ คือใจเต้นแบบตุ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 บเลยอะเพราะว่า
เออ
คือซ้อม มีเวลาซ้อมน้อยด้วย
เออ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบ ร้องสดเพลงจีนด้วยอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมาก
อืม มันกดดันอะไรบ้างที่เราแบบว่าที่เราคิดว่าเราตื่นเต้น
คือกลัวลืมเนื้อ แล้วก็กลัวแบบกลัวลืมเนื้อกลัวพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็คือ
เออ
จังหวะนั้นเราก็แบบโอเคมั่นใจในสิ่งที่เราซ้อมมา
อ่า
ก็ทำให้เต็มที่อะไรเงี้ย
แต่วันนี้แฟนๆจีนก็เยอะเลยนะ
ครับใช่งานจีนไงงานจีนใช่ใช่ก็ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าก็หวังว่าจะโอเคเดี๋ยวไปรอดู
เออเออ
feedback ก็ มีเวลาซ้อมสามวันครับ
โอ้
แล้วก็ก็เลยใช้วิธีการท่องจำไปเลยแบบว่าเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่เพลงนี้เขาบอกเขาบอกว่ายากมากแต่เราก็ทำมันออกมาดี อืม
ผมภูมิใจในตัวเองมาก <laughs> ผมโล่งแล้วตอนนี้ใช่คือคือคำควบกล้ำอ่ะมันจะจะซับซ้อนนิดนึงแต่ คือผมชอบเพลงนี้เพราะมันเพราะแล้วก็ความหมายมันมันค่อนข้างที่จะแบบกินใจดีอืมก็เลยแบบเออสู้เอาวะเพลงนี้แหละ
อืมอืม อืม อืมจริงๆเราเออ
คือผมอะเรียนศิลป์จีนแต่ผมอะคืนครูไปประมาณนึงแล้ว
อ่า
<laughs> ก็เลยแบบว่าโชคดีที่ยังมีแบบ เขาเรียกว่าความเคยชินเกี่ยวกับเรื่องพินยินบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมแต่สำเนียงอะไรก็ได้
ได้ไหม
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่จำเนื้อค่อนข้างมั่นใจว่าไม่พลาดเนื้อเออก็รู้สึกดีใจกับตัวเอง
อ่า อ่าแฟนๆจีนฟังรู้เรื่องแน่นอนที่เราร้องเมื่อกี้
แน่นอน หรือเปล่า <laughs> แน่นอนแหละโอเคโอเคครับ
เออ
น่าจะน่าจะรู้เรื่องครับ
อืมเอาพูดถึงหนังเราหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับก็คุณชายเนาะก็ฉายไปแล้วประมาณกี่อาทิตย์ละ สองอาทิตย์ไหมสองสามอาทิตย์เนาะก็ก็ดีครับดี feedback โอเคนะสำหรับคนใกล้ตัวที่ไปดูมาแล้วอะไรเงี้ยใช่
เออ อืม จริงๆเขายกให้เราเป็นพระเอกภาพยนตร์ <laughs> กลายเป็นภาพแบบว่าโอ้โหน้องจำต้องภาพยนตร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับไม่ขนาดนั้นหรอกคือคือผมเป็นนักแสดงมากกว่าใช่ก็จริงๆได้ได้ทุกแบบเลยแต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสทางด้านภาพยนตร์มามากกว่าอะไรเงี้ยก็เลย
เออ อืม เออ
เห็นในภาพยนตร์มากกว่า
อืม
ผมไม่ได้คิดเลย คือจริงๆอ่ะตอนแรกดูบทก็คิดว่ามันน่าจะสนุกคนไทยน่าจะชอบน่าจะเข้าใจง่ายเพราะว่าเกี่ยวกับละครไทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็
อืม
แต่ก็กระแสตอบรับดีเกินคาดใช่ครับใช่ อะไรนะครับ
คาดหวังกี่ร้อยล้านดีนะ
โอ้ยอย่าไปคาดหวังดีกว่า
เออ
คือแต่ว่าเชียร์ให้ทุกคนไปดูเยอะๆหวังว่าทุกคนจะชอบใช่ครับ
อ่ะพูดถึงปีนี้ผลงานจะมีอะไรให้ได้ชมบ้าง
ผลงานปีนี้เหรอครับ ก็ปีนี้มีปล่อยเพลงเป็นเขาเรียกว่าซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วกัน
อ่า เออ
ชื่อเพลง Night Sky ครับ ก็อยากจะฝากทุกคนไปฟังด้วยใน
อืม ได้ได้ฟังตอนไหน
ครับ ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วเอาเป็นยังไงบ้างพี่แบ
ปล่อยไปแล้ว ดีนะ คนบอกว่าชอบ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วไง เป็นเพลงสไตล์ที่ที่เราชอบอยู่แล้ว
เออ
เป็น อาร์ แอนด์ บี Lo-fi นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามีเทคนิคการร้องเพลงที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
มันเป็นแบบเขาเรียกว่า taste ฟังเพลงไม่เหมือนคนอื่นแล้วกัน
เออมันคือความชอบใช่ไหมแบบว่าแนวแนวที่เราร้อง
ใช่เป็นความชอบ คือแบบเราชอบฟังพวกป๊อป อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างนี้อยู่แล้วทำนองต่างๆ ก็จะแบบ ก็มีการ apply มาใช้บ้างอะไรเงี้ยในในแบบของผมเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ก็
อย่างรอบนี้จะเป็นอัลบั้มเลยไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่ามีมากกว่าหนึ่งเพลงแน่นอนใช่
เออ อ่าแสดงว่าเพลงต่อมากำลังทำหรือว่ากำลังจะปล่อย
กำลังทำอยู่ครับกำลังทำอยู่
อ่าขั้นตอนไหนแล้วครับ
อืมขออุบอิบไว้ก่อนละกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะได้ฟังในไม่ช้านี้แน่นอนเอ่อแตกต่างจากเพลงแรกไหมเหรอ
อืม
อาจจะมีความ upbeat ขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นเนื้อหาที่เข้าใจไม่ยาก อ่า แล้วก็อาจจะมีสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้ามา
เออเป็นยังไงเนื้อเพลงภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษด้วย ใช่ เดี๋ยวให้รอฟังดีกว่า
เออ
เดี๋ยวรอติดตามฟังดีกว่า ใช่ครับ
หรือว่าร้องครึ่งเพลงภาษาไทยครึ่งเพลงอังกฤษล้วน
หรือจะมีจีนเข้ามาหรือเปล่า
เออ ดูเนี่ยเออ
<laughs> เออ เดี๋ยวต้องรอติดตามใช่ใช่ครับ
เออ โอเคเรียบร้อยจ้า
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ โอเค ครับ โอเคต้องนี้ก่อน ครับ ครับ
ข้างบนด้วยครับ
ครับ
ยาวๆหน่อย
ครับ
ไม่ตอนแรก
ครับ ครับ
หมายถึงว่า
ครับ โอเค ครับ ครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมฮะโอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ